สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ 14-20 พฤศจิกายนให้ฟังกันนะคะ ว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่อง 3 ช่อง 7 และก็ช่องวัน 31 เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ เรามาเริ่มจากละครหลังข่าวที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารก่อนแล้วกันค่ะ เริ่มจากช่อง 7 นะคะ ก็เป็นละครเรื่องป้อมปางบรรพ์ค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 10 และ 11 ได้เรตติ้งที่ 3.2 และก็ 3.0 ค่ะ ในส่วนช่อง 3 ค่ะ เป็นละครเรื่องลายกินรีค่ะ ออกอากาศมาถึงตอนที่ 7 และ 8 ได้เรตติ้ง 2.0 เท่ากันทั้ง 2 ตอนเลยค่ะและละครช่องวัน 31 นะคะ ก็เป็นละครเรื่องคุณชายค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 13 และ 14 ค่ะ ได้เรตติ้ง 2.0 แล้วก็ 2.1 ค่ะ และสำหรับละครเรื่องคุณชายก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ โดยละครเรื่องถัดไปก็คือละครเรื่องดงดอกไม้ ซึ่งจะเริ่มออกอากาศตอนแรกนะคะ คืนวันอังคารที่ 29 พฤศจิกายนนี้ แฟนละครช่องวันก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ ทางด้านช่อง 7 ค่ะ เป็นละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงค่ะสำหรับตอนที่ 8 และ 9 ได้เรตติ้ง 4.2 และก็ 4.6 ค่ะสำหรับช่อง 3 ค่ะ เป็นละครเรื่องรากแก้วค่ะ ออกอากาศมาถึงตอนที่ 8 และ 9 ค่ะ ได้เรตติ้ง 2.4 เท่ากันทั้ง 2 ตอนเลยค่ะในส่วนช่องวัน 31 นะคะ ก็เป็นละครรีรันเรื่องเลือดข้นคนจางค่ะ ออกอากาศมาเป็นตอนที่ 9 และ 10 ค่ะ ได้เรตติ้ง 1.2 และก็ 1.1 ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ ช่อง 7 ค่ะ เป็นละครเรื่องสัจจะในชุมโจรค่ะสำหรับเรตติ้งตอนที่ 9 10 และ 11 นะคะ อยู่ที่ 4.7 5.3 แล้วก็ 4.7 ค่ะ ส่วนทางช่อง 3 ค่ะ เป็นละครเรื่องสายลับลิปกลอสค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 10 11 และ 12 นะคะ ได้เรตติ้ง 2.1 2.2 แล้วก็ 2.0 ค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะทางด้านช่อง 7 ค่ะ เป็นละครเรื่องพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาออกอากาศเป็นตอนที่ 23 ถึง 27 ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 5.4 ในตอนที่ 26 เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะ และในส่วนละครเรื่องพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบก็จะจบในเย็นวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ส่วนละครเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องสาวสองวิญญาณค่ะ โดยเริ่มตอนแรกเย็นวันพฤหัสที่ 24 พฤศจิกายนนี้แฟนละครช่อง 7 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ สำหรับช่อง 3 ค่ะ เป็นละครรีรันเรื่องลูกทาสค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 2-6 ได้เรตติ้ง 2.7 ในตอนที่ 4 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ และในส่วนละครช่องวัน 31 นะคะ ก็เป็นละครเรื่องซิ่นลายโซ่ค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 19-23 ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 5.9 ในตอนที่ 19 และก็ 21 เมื่อวันจันทร์และพุธที่ผ่านมาค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำที่ 14-20 พฤศจิกายนค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คือละครเรื่องป้อมปางบรรพ์ค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 3.2 ในตอนที่ 10 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ คงที่เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.6 ในตอนที่ 9 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ ก็ยังคงที่อยู่นะคะ โดยอยู่อันดับที่ 1 ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะคะ ก็คือละครเรื่องสัจจะในชุมโจรค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 เช่นเดียวกันนะคะ ได้เรตติ้ง 5.3 ในตอนที่ 10 ค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ เข้ามาใหม่เนื่องจากว่าเป็นละครรีรันชุดใหม่ก็คือละครเรื่องลูกทาสค่ะ ออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ ได้เรตติ้ง 2.7 ในตอนที่ 4 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือละครเรื่องพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 5.4 ในตอนที่ 26 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือละครเรื่องซิ่นลายโซ่ค่ะ ออกอากาศทางช่องวัน 31 นะคะ ได้เรตติ้ง 5.9 ในตอนที่ 19 แล้วก็ 21 ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ